วัสดีทุกท่านนะฮะ ตอบคำถาม 30 นาทีมาอีกแล้ว เย้ โอเค ท่านใดทำอะไรกันอยู่นะฮะ วันหยุดครบแล้วเนาะ วันหยุดครบแล้ว เดี๋ยว พรุ่งนี้ก็เริ่มทำงานกันแล้ว นะฮะ ท่านใดฟังอยู่ที่ไหนกันบ้าง เตรียมพร้อมทำงานกันพรุ่งนี้หรือยังบอกกันหน่อยนะฮะ โอเค เดี๋ยวนะดูคำถามก่อนนะฮะ สวัสดีทุกท่านนะฮะ 1 2 3 4 ตอนนี้เข้ามาแล้ว 7 ท่านนะฮะ แนะนำตัวนะผมนายแพทย์โอฬาริก มุสิกวงศ์ฮะ เป็นสูตินรีแพทย์ด้านเวชศาสตร์การเจริญพันธุ์แล้วก็ผ่าตัดผ่านกล้องทางนรีเวชฮะ เป็นหมอสูฮะ ดูแลสุขภาพสตรีนะครับ มีบุตรยาก คนท้องนะฮะ วัยทอง ตกขาวผิดปกติ ปวดประจำเดือนนะ ประจำเดือนผิดปกติ มาน้อยมามาก ไม่มาเลย มากระปิดกระปอยนะครับ เป็นก้อนที่มดลูก เป็นเนื้องอกที่มดลูกนะ เป็นถุงน้ำที่รังไข่ การคุมกำเนิด กินยาคุม ฝังยาคุม ใส่ห่วงคุมกำเนิด เป็นต้นนะ อันนี้ก็จะเป็น ภาวะหลักๆ ที่ดูอยู่นะครับนะ โอเค ระหว่างคุณฝนสวัสดีฮะ ระหว่างที่รอนะ เดี๋ยวเปิดทาง คอมพิวเตอร์นะฮะ จะได้เห็นชัดๆเนาะ บางที หน้าจอนี้ตัวเล็กฮะ หมอเลยมองไม่ค่อยเห็นครับ นะฮะ โอเค เห็นแล้วนะฮะ จอใหญ่ขึ้นแล้วเนาะ โอเค สวัสดีนะฮะ คุณเจี๊ยบเจี๊ยบนะฮะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวท่านใดมีคำถามถามมาได้เลย ระหว่างที่รอคนถาม ขอพูดเรื่องหนึ่งที่ช่วงนี้ทำคลิปไปแล้ว โอ้ คน เห็นด้วยพอสมควรนะ มีปัญหาเรื่องนี้พอสมควร คือฉีดยาคุมแล้วน้ำหนักขึ้น นะฮะ อันนี้เนี่ยเป็นปัญหาที่พบบ่อย คือ 80% ของคนที่ฉีดยาคุมเนี่ยน้ำหนักตัวขึ้นฮะ เนื่องจากเหตุผลหลักๆ อันที่หนึ่งนะ ยาคุมเนี่ยทำให้กินข้าวอร่อย กินข้าวแซ่บ กินข้าวแซ่บนะฮะ อันที่สองคือ การเผาผลาญของเราเนี่ยการเก็บสะสมไขมันและกันจะเปลี่ยนไปนะครับนะก็จะมาเก็บแบบที่ส่วนกลางตรงกลางเพิ่มมากขึ้นซึ่งพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นผลทำให้น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นนะการเผาผลาญเสียไปเนาะเพราะฉะนั้นก็ หลายๆคนก็จะน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นหมอมีคนไข้ที่แบบ ฉีด6เข็มก็แบบ ไม่ใช่ฉีด6เข็มฉีด6เดือนเนี่ยขึ้น5โลก็มีนะฮะฉีดปีนึงอ่ะน้ำหนักขึ้น10โลก็มีเช่นเดียวกัน คือ เพราะฉะนั้นในคนที่ได้รับการฉีดยาคุมไม่ว่าจะเพื่อการคุมกำเนิดหรือว่าเพื่อรักษาโรคต่างๆต้องระวังเรื่องน้ำหนักให้ดีฮะ ย้ำอีกทีนะต้องระวังเรื่องน้ำหนักให้ดีนะครับเนาะไม่งั้นเดี๋ยวจะ ส่งผลกับในอนาคตของเราได้อ่ะกลับมาตรงที่ว่าคุณหมอหนูก็ระวังแล้วแต่ว่าน้ำหนักยังแบบขาขึ้นอยู่เลยพุ่งกระฉูดนะทำยังไงดี ก็ต้องกลับมาฮะ ดูว่าเราฉีดยาคุมเพราะอะไร ถ้าฉีดเพื่อคุมกำเนิดก็ขอวิธีการคุมกำเนิดอื่นๆคุยกับคุณหมอเขานะฮะหรือว่ารักษาโรคก็ขอคุณหมอเขาอีกเช่นเดียวกันว่าขอเปลี่ยนวิธีการรักษาโรคนี้ได้ไหมเพราะว่าเรามี side effect จากการฉีดยาคุมคือน้ำหนักตัวเยอะคือน้ำหนักตัวเยอะเนี่ยถือว่าเป็น side effect นะเป็นผลข้างเคียงนะครับเนาะซึ่ง จะบอกว่าโหมีการรักษาเยอะแยะมากมายเลยในโรคทางนรีเวชที่เราใช้ยาฉีดคุมกำเนิดนะในการรักษา ยกตัวอย่างเช่นนะ ยกตัวอย่างเช่น เมนมาเยอะ เมนมาเยอะมดลูกโต adenomyosis เนี่ยหลายๆคนก็ใช้การฉีดยาคุมนะครับ จริงๆแล้ววิธีอื่นๆมีนะเช่นใส่ห่วงคุมกำเนิดชนิดมีฮอร์โมนฮะที่เราชื่อว่า levonorgestrel IUD คือถ้าใส่และตอบสนองดีนะฮะใส่เลย5ปีฮะ ย้ำนะ5ปีนะครับ ก็สามารถรักษาได้ ลองคิดสิถ้าฉีดยาคุมในคนที่ มี ผลข้างเคียงจากการฉีดยาคุมแล้วน้ำหนักขึ้นอ่ะ5ปีน้ำหนักเราจะขึ้นเท่าไหร่ นะมันก็จะขึ้นเยอะๆเพราะฉะนั้นลองคุยกับคุณหมอครับนะครับนะ หรือว่าบางคนรักษาโรคเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่เป็นช็อกโกแลตซีสต์อย่างเงี้ยผ่าตัดเสร็จก็ต้องทำการรักษาต่อ เราก็มียากินฮะกลุ่ม Dienogest นะฮะซึ่งประเทศไทยมีทั้ง4ยี่ห้อนะฮะเราก็คุยกับคุณหมอเขาเปลี่ยนเป็นยากินได้ไหมหนูไม่อยากน้ำหนักตัวขึ้นเยอะนะครับ บางคนบอกว่าโอ๊ยยากินแบบเบิกไม่ได้แบบไม่มีตังค์โอ้ จริงๆแล้วการฝังยาคุมกำเนิดนะฮะ levonorgestrel นะครับนะ implant นะกัน นะฮะ implant IUD เนี่ยนะครับนะ ก็ สามารถใช้ในการรักษา ภาวะนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ต้องบอกว่าอันนี้คือ เป็นการใช้หลักการของยาฝังนะในการรักษาคือ ข้อบ่งชี้ที่ได้ขึ้นอย.ไทยเนี่ยคือคุมกำเนิดนะแต่ว่าเราก็จะมีการใช้อย่างเงี้ยเยอะแยะมากมายนะในการ ใช้ประโยชน์อื่นเพื่อการรักษาโรคอื่นๆมีอยู่นะครับสามารถใช้ได้นะ โอเค ตัดเข้าโฆษณาฮะ นะครับ ท่านใดยังไม่เคยกดติดตามกันฝากกดติดตามกันด้วยนะฮะนี่นะฮะ เป้าหมายของปีนี้คือ1ล้าน follower ประกาศกล้าวไปแล้วนะ1ล้าน follower ฮะ ท่านใดเพิ่งเจอกันครั้งแรกกด1บอกกันหน่อยนิดนึงนะฮะ ท่านใดเพิ่งเจอกันครั้งแรกเลยนะฮะเพิ่งเคยเจอช่องนี้ครั้งแรกกด1บอกกันหน่อย คุณมาเนี่ยก็กด1มาแล้วนะ ก็แนะนำตัวอีกครั้งนะผมนายแพทย์โอฬาริก มุสิกวงศ์ฮะเป็นสูตินรีแพทย์ด้านเวชศาสตร์การเจริญพันธุ์แล้วก็ผ่าตัดผ่านกล้องทางนรีเวชฮะเป็นหมอสูนะเป็นหมอสูครับ โอเค อยากซื้อไม่มีตะกร้านะครับอะไรเอ่ย คุณหมอครับตรวจไวรัสตับอักเสบบีที่คลินิกผล ค่า ควรเริ่มต้นหรือมีการรักษาไงโอ อันนี้เนี่ยขอให้ไปคุยกับหมออายุรกรรมอีกทีนะครับหมอก็ไม่ได้ติดตาม เคสเหล่านี้มานานแล้วจริงๆนะไม่ได้ติดตามมานานแล้ว คืองี้เอาว่าเท่าที่ตัวเองรู้ว่าเวลาตรวจขึ้น positive ต้องดู positive ตัวไหนนะครับนะ เรามีทั้งเจาะ HBs antigen HBe anti HBs หลายตัวนะครับซึ่ง การตรวจนี้แหละแล้วจะไปบอกต่อว่าจะต้องทำอะไรนะครับนะเราไปคุยกับคุณหมออายุรกรรมอีกทีหนึ่งนะครับหมอไม่ได้อัปเดต guideline มานานแล้วครับ คุณหมอคะหลังจาก แท้งนะโอเคคุณมดลูกท้องลมสามารถ IUI ต่อเลยได้ไหมต้องพักอีกนานไหมก็แล้วแต่กรณีนะแล้วแต่คน ครับ ส่วนใหญ่แล้วหมออยากให้ประจำเดือนกลับมาเป็นรอบๆก่อนประมาณสัก 1-2 รอบนะเพื่อให้เช็คเรื่องของประจำเดือน ชัดๆเนาะว่ามาวันไหนแล้วก็เรื่องของเยื่อบุโพรงมดลูกด้วยว่าตอนที่หลังจากขูดไปแล้วเนี่ยหลุดออกมาหมดดีหรือยังนะครับมีภาวะแทรกซ้อนอะไรเกิดขึ้นไหมนะเพราะฉะนั้นต้องรอนิดหนึ่งครับ ฮอร์โมน DMPA คือยาคุมใช่ไหมใช่ครับนะย่อมาจาก Depo-Medroxyprogesterone Acetate นะครับนะ ยาฉีดคุมฮอร์โมนเพื่อรักษาเนื้องอกทำไมปวดหัวข้างเดียว คืออย่างนี้หมอไม่ทราบจริงๆว่าเราฉีดตัวไหนนะครับนะคือฮอร์โมนในการรักษาเนื้องอกกล้ามเนื้อมดลูกจริงก็มีหลายตัวนะครับไม่ใช่ DMPA อย่างเดียวเนาะ เพราะฉะนั้นลองคุยกับคุณหมอครับว่าเราฉีดตัวไหนเราอาจจะฉีดตัว GnRH agonist ก็ได้นะหมอไม่แน่ใจนะครับซึ่งแน่นอน พอเรารู้ว่าเราได้รับการฉีดตัวไหนเนี่ยก็จะ บอกภาวะแทรกซ้อนผลข้างเคียงได้ละเอียดมากขึ้นนะครับนะ โอเค โน้ตการบ้านโน้ตการบ้านนะฮะ โอเค ใส่ห่วงแล้วปวดท้องแล้วหายไปเองควรไปหาหมอไหมก็ ถ้าหายเองได้หมอว่าอาจจะลองสังเกตอาการต่อ สักหน่อยก็ได้นะครับนะแล้วก็สิ่งที่สำคัญคือต้องตรวจห่วงนิดนึงว่าห่วงอยู่ยังอยู่ในตำแหน่งที่ปกติดีหรือเปล่านะครับนะ นะ ตรวจตอนไหนดีหลังจากประจำเดือนหมดอะแล้วก็ลองคลำสายห่วงดูนะครับ โอเค ตัดเข้าโฆษณาฮะท่านใดเพิ่งเจอกันครั้งแรกฝากกดติดตามด้วยนะฮะนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะครับ ท่านใดติดตามแล้วฝากกดหัวใจด้วยนะฮะ กดหัวใจให้ถึงสัก 5,000 นะครับรบกวนหน่อยนะเป็นการเปิดการมองเห็นนะฮะของ TikTok เนาะโอเค ขอบคุณฮะ หมอคะ เดี๋ยวนะเห็นแวบๆอ่านไม่ทันฮะ จะผ่าตัดท่อนำไข่ตันสองข้างแต่ไม่มีทะเบียนสมรส ทำได้ไหมถ้าผ่าตัดใช้ของตัวเองฮะคนเดียวพอแต่ถ้าจะไปทำรักษา IVF เด็กหลอดแก้ว ICSI ฮะต้องมีทะเบียนสมรสครับ คลอดลูกตอนเป็นฤทธิ์สีดวงใหญ่ค่อนข้างอันตรายไหมคะก็ อาจจะว่าก็คลอดได้ <laughs> นี่ครับก็คลอดได้นะครับนะและเวลาตอนตัดฝีเย็บตอนอะไรเนี้ยเราก็จะมีการระมัดระวังอยู่นะครับ คุณพยาบาลบีบอกวันนี้หมอไม่หยุดไม่หยุดฮะก็เปิด คลินิกตามปกติครับพรุ่งนี้ก็ทำงานแล้วไงนะครับ ฉีดยาคุม เวียนหัวปกติไหม หมอไม่ค่อยเจอใครเวียนหัวจากการฉีดยาคุมกำเนิดนะ โดยเฉพาะยาคุมกำเนิดที่เป็นตัว DMPA ก็ไม่ค่อยเจอฮะอาจจะ ให้หาสาเหตุอื่นๆก่อนเนาะที่เวียนหัวคือสาเหตุเวียนหัวเยอะมากเลยอะนอนไม่พอก็เวียนหัวแล้วนะหิวข้าวก็เวียนหัว นั่งรถเมารถก็เวียนหัวนะครับเพราะฉะนั้น หมอคิดว่าให้หาสาเหตุอื่นๆก่อนเนาะแล้วค่อยคิดถึงว่า เป็นจากยาฉีดคุมกำเนิดหรือเปล่านะครับ ท้องลมขุนมดลูกน่ากลัวไหมคะ ก็เป็นหัตถการที่ หมอสูทำบ่อยนะฮะแล้วก็หลายๆที่เนี่ย intern เป็นคนทำด้วยซ้ำคือเป็นหัตถการที่ ไม่ซับซ้อนนะครับคุณหมอทั่วไปสามารถทำได้ครับ แต่ก็ต้องมาดูว่าทำไมเราถึงได้ขูดมดลูกเลยนะทำไม ใช้ยาก่อนได้ไหมนะครับเราเรียกว่า medical abortion เป็นใช้ยาอมใต้ลิ้นอย่างเงี้ยก็สามารถทำให้ถุงการตั้งครรภ์หลุดออกมาได้โดยไม่จำเป็นต้องทำหัตถการเพื่อลดความภาวะแทรกซ้อนจากการทำหัตถการนะครับ นะ โอเคเดี๋ยวนะครับเมื่อกี้หมอพูดว่าอะไรนะ จดเพื่อที่จะไปทำคอนเทนต์ต่อฮะ โอเค ต้องจดคำถามไว้ฮะเพื่อทำเป็น วิดีโอจะได้บอกคนไข้ได้เนาะโอเค ยาฉีดคุมกำเนิดตัวไหนดีคะที่ไม่ส่งต่อผลต่อผิวพรรณเนาะ เป็นคำถามที่ดีนะเอางี้ยาฉีดคุมกำเนิดประเทศไทยมี2ตัวครับตัวหนึ่งเป็นฮอร์โมนเดี่ยว อีกตัวหนึ่งเป็นตัวฮอร์โมนรวมนะครับเนาะ ผลกับผิวพรรณเนี่ยแหม จริงก็บอกยากนะหมอคิดว่าเอาเท่าที่หมอรู้เนี่ยตามการศึกษาเนี่ยไม่มีนะครับ แต่ว่าถ้าดูตามใน ส่วนผสมของยาแล้วกันคือถ้ามีเอสโตรเจนเราก็แบบมีโอกาสเป็นฝ้าได้เนาะ แต่ถ้าสมมติว่าเป็นฉีดฮอร์โมนเดี่ยวแบบไม่มีเอสโตรเจนเป็นฝ้าได้ไหมก็เป็นได้เหมือนกันนะมีตัวโปรเจสติน แล้วก็พอร่างกายแบบไม่มีตัวเอสโตรเจนก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาเรื่องของผิวพรรณได้อีกเช่นเดียวกันคืออย่างนี้ปัญหาผิวพรรณมีหลายอันเนาะนะมีทั้งฝ้ามีทั้งสิวมีทั้งแห้งมีทั้งย่นเหี่ยวนะครับดังนั้นพอเราถามว่า ผลกับผิวพรรณเนี่ยโอ้โห เป็นคำถามที่ตอบยากจริงซึ่งหมอเพราะว่าหมอคิดว่าไม่มี paper แต่เดี๋ยวไปค้นให้เพิ่มนะครับเนาะ ตัดเข้าโฆษณาฮะท่านใดยังไม่เคยกดติดตามการฝากกดติดตามกันด้วยนะเป้าหมายของปีนี้ฮะ1 ล้าน follower โหจริงอะเมื่อเดือนที่แล้ว <laughs> พูดไปว่าเอา 300,000 เดือนนี้เอาล้านหนึ่งเลยนะฮะฉะนั้น เนี่ยฮะการกดติดตามของทุกท่าน จะส่งผลกับเป้าหมายนะฮะ <laughs> รบกวนด้วยนะฮะส่วนท่านใดที่ติดตามแล้วฝากกดหัวใจฮะเป็นการเปิดการมองเห็น คนใหม่ๆที่แบบไม่เคยติดตามกันจะได้แบบลองเข้ามาดูนะครับเนาะ โอเคสวัสดีทุกท่านนะโอ้หลายท่านกดแชร์ด้วยนะฮะขอบคุณนะครับ กินยาคุมร่วมกับ กินยา แก้แพ้ได้ไหมนะฮะ ตามข้อมูลที่หมอมีเนี่ยกินได้นะฮะกินได้ไม่ได้มีข้อห้ามอะไรที่ชัดเจนนะครับ แต่ประเด็นที่สำคัญอย่างนี้ หมอก็จะพูดตลอด เวลาผู้หญิงที่กินยาเม็ดคุมกำเนิดชนิดฮอร์โมนรวมนะฮะ ตัวเราเองเนี่ยมีข้อบ่งห้ามหรือเปล่าเคยเช็คไหม นะเคยเช็คไหมว่ามีข้อบ่งห้าม นะ ข้อบ่งห้ามเช่น มีความดันโลหิตสูง มีภาวะอ้วน สูบบุหรี่ เป็นโรคไตเป็นโรคตับที่รุนแรงอยู่นะครับเคยมีภาวะลิ่มเลือดอุดตันอย่างเงี้ยนะเคยเช็คไหมเพราะบางคนไม่เคยเช็คเลย นะครับนะ เนาะ โอเค อ๋อคุณมุ้งมิ้งบอกว่าเป็นยาต้านเศร้าเนาะโอเคฮะ ตามข้อมูลในหัวที่ขึ้นมาตอนนี้เนี่ย ไม่ได้มีข้อบ่งห้ามเนาะแต่ว่า ขอไปดูนิดนึงฮะ medical eligibility criteria แต่หมอคิดว่าไม่ได้มี ข้อห้ามใดๆไม่เคยเจอเนาะ ครับ แต่ต้องไปดูว่ายาเม็ดคุมกำเนิดชนิดที่เรากินเนี่ยเป็นฮอร์โมนเดี่ยวหรือว่าเป็นตัว ฮอร์โมนคู่ คือเพราะว่ามีข้อมูลเหมือนกันบอกว่ากินพวกตัวฮอร์โมนเดี่ยวโปรเจสตินเดี่ยวๆเนี่ยอาจจะทำให้เกิดภาวะ depression ได้ ซึ่งจะส่งผลกับตัวโรคคือไม่ได้ตีกับยานะฮะไม่ได้ตีกับยาแต่ว่าจะส่งผลกับตัวโรคครับ โอเค อาจารย์กสิติสวัสดีครับห้องสวย ห้องอยู่ที่คลินิกฮะ <laughs> อยู่ที่คลินิกทั่วไปครับโอเค อาจารย์ตอมไลฟ์เสร็จแล้วเหรอฮะครับ เพิ่งคลอด ให้ลูกกินนมอยู่กินหมูกระทะได้ไหมอยากทราบหมอว่าก็ไม่มีข้อห้ามนะครับเนาะ ขอให้ทานหมูกระทะแบบ สุกสะอาดละกันนะเพราะว่าเราก็จะเห็นข้อมูลเรื่องของการติดเชื้อพยาธินะเวลากินหมูกระทะ ระมัดระวังนิดหนึ่งครับ เนาะ คุณหมอเจอเคสบาร์โทลินอักเสบเยอะไหมเพิ่งไปรักษามัน ก็เจออยู่เรื่อยๆนะครับ ก็ไม่ได้เยอะมากแต่ก็เจออยู่เรื่อยๆครับ แล้วก็ภาวะนี้ก็เป็นภาวะที่รักษาไม่ยากนะ ออก OPD เนี่ยออกตรวจเนี่ยคุณหมอ intern เนี่ยเป็นคน ตรวจได้เลยครับนั่นเป็นคนกรีดทำ marsupialization เนี่ยคุณหมอ intern ก็ทำได้นะครับเนาะ ยกเว้นคนที่เป็นกลับเป็นซ้ำบ่อยๆโอเคอันนี้อาจจะให้ consult ผู้เชี่ยวชาญ นะครับนะมาช่วยดูเนาะ เป็นเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่แล้วอยากมีน้องปล่อยยาคุมเลยได้ไหมคะ คือหมอแนะนำให้พบกับ ผู้เชี่ยวชาญเลยนะครับเพราะว่า โรคเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ทำให้เราท้องยากเราก็จะไม่ค่อยแนะนำให้ปล่อยท้องเอง นะ เพราะว่าบางทีอาจจะมีท่อนำไข่ที่มีปัญหา นะครับ ก็ต้องมีการประเมินเนาะ เรียกได้ว่า ไม่อยากปล่อยให้ลองไปเรื่อยๆเองนะ เหตุผลที่โรคเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ทำให้มีบุตรยากเนี่ยด้วยหลายเหตุผลนะครับไม่ว่าจะเป็นพังผืดที่พูดไปเมื่อกี้แล้วบางคนมีตัวช็อกโกแลตซีสต์อยู่ซึ่งตัว content น่ะตัวช็อกโกแลตที่อยู่ในรังไข่ของเราก็จะมีผลนะมีพิษกับทั้ง ตัวเซลล์ไข่เองตัวอสุจิตัว embryo คือตัวอ่อนถ้ามีการปฏิสนธิไปแล้วนะครับเนาะ แล้วก็จะส่งผลทำให้เยื่อบุโพรงมดลูก ก็จะ คุณภาพลดลงนะครับเรียกได้ว่ามีตัวอ่อนแล้วเนี่ยจะไปฝังตัวก็ฝังไม่ได้ฝังยากนะครับ ด้วยหลังปัจจัยนี้เราก็เลยจะไม่ค่อยปล่อยให้คนไข้ที่เป็นโรคเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ ปล่อยท้องเอง ให้มาปรึกษาผู้เชี่ยวชาญคุยกับคุณหมอสูทั่วไปก่อนก็ได้นะยังไม่ต้องไปถึงขั้นแบบทำ IVF ทำเด็กหลอดแก้วยังไม่ถึงขนาดนั้นนะครับนะ ติดเชื้อ HPV พรุ่งนี้หมอสูนัดเขาจะตรวจภายในไหมคะ ตอบไม่ได้ฮะต้องดูต้องมีข้อมูลเยอะกว่านี้แล้วก็คุณหมอที่ดูหน้างานเราเนี่ยก็จะเป็นคนซักประวัติเนาะคนดู ความจำเป็นแล้วกันว่าจะต้องตรวจหรือว่าจะไม่ต้องตรวจอะไรนะครับ ลืมไปฮะเราต้องตัดเข้าโฆษณาบ่อยๆ ท่านใดเพิ่งเจอกันครั้งแรกนะฝากกดติดตามด้วยนะฮะฝากกดติดตาม เป้าหมายของปีนี้นะฮะ1 ล้าน follower โอ้โหสุดยอดไปเลยนะฮะ นะ โอเค นะครับ โอเค ไป พอหอมปากหอมคอฮะครึ่งชั่วโมงขอบคุณทุกท่านนะที่อยู่ด้วยกันวันนี้ท่านใดมีคำถาม นะฮะ ท่านใดมีคำถาม พิมพ์มาในคอมเมนต์ได้นะพิมพ์มาในคอมเมนต์ได้ พิมพ์มาใน inbox ก็ได้นะหมอจะมีทีมงานคอยเก็บรวบรวมคำถามให้นะครับนะ โอเคแล้วไงพบกันอีกทีวันพรุ่งนี้การแพทย์แปดนาทีเพราะความรู้นี้อาจเปลี่ยนชีวิตคุณสวัสดีครับบ๊ายบาย